สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อครูณัฐวัฒน์สุนันตะนะครับ ชื่อเล่นของครูคือครูยอดเยี่ยมนะครับ หรือจะเรียกครูว่าครูเยี่ยมเฉยๆก็ได้ครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนวิชาศิลปะชั้นป สาม นะครับ โดยเรื่องที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือเรื่องเส้นและสีนะครับ นี่คือผลงานของเรานะครับที่เราจะทำวันนี้นะครับก็คือปลาแสนสวยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำชิ้นงานชิ้นนี้ เราจะต้องไปเรียนเรื่องเส้นและสีกันก่อนนะครับ
ตัดกระดาษปลาแสนสวย งานชิ้นนี้นักเรียนคิดว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลย มีความโดดเด่นเรื่องการใช้เส้นนั่นเองครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ภาพนี้มีการใช้เส้นโค้งในการทำภูเขานะครับ แล้วก็มีการใช้เส้นโค้งแบบโค้งก้นหอยในการทำเป็นดวงอาทิตย์ แล้วก็ขอบของรูปนั้นจะมีการใช้เส้นตั้ง เส้นนอน แล้วก็เส้นเฉียงนะครับในการตกแต่งรูปนั่นเองครับ เส้นนะครับมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน แต่วันนี้ครูจะยกตัวอย่างมา เจ็ด ชนิดนะครับ ก็คือ หนึ่ง เส้นตั้ง สอง เส้นนอน สาม เส้นเฉียง สี่ เส้นหยัก ห้า เส้นโค้ง หก เส้นโค้งก้นหอย แล้วก็ เจ็ด เส้นประครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเส้น เจ็ด ชนิดที่ครูกล่าวมาข้างต้นนั่นเองครับ ต่อมาก็คือเรื่องสีนะครับ มีการใช้สีเข้ามาใช้ผสมกับเส้นเพื่อให้งานศิลปะเนี่ยเกิดความสวยงาม และเกิดอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นนั่นเองครับ จากภาพนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะเป็นปลาคาร์ฟว่ายอยู่ในสระนะครับ เมื่อมีการใช้สีเข้ามาเราจะแบ่งแยกได้ชัดเจนนะครับว่าส่วนไหนคือตัวปลา ส่วนไหนคือน้ำนะครับ ส่วนไหนคือใบบัว แล้วก็ส่วนไหนคือดอกบัวนะครับ จากภาพที่ครูยกตัวอย่างมานี่ก็คือตารางเฉดสีนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าตารางเฉดสีนั้นมีเฉดสีตั้งมากมายเลย และนี่คือตัวอย่างผลงานที่มีการใช้เส้นและสีในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ภาพนี้ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ร้อนจากสีที่ใช้ระบายดวงอาทิตย์ และความรู้สึกเย็นจากสีที่ระบายดวงจันทร์นั่นเองครับ และนี่คือชิ้นงานที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัดกระดาษปลาแสนสวย ซึ่งขั้นตอนและวิธีทำนั้นเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
อย่างแรกนะครับ นักเรียนก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษ เอ สี่ สองแผ่น แบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นสีไม้ แล้วก็เป็นกบเหลาดินสอเนาะ นี่ก็เป็นดินสอ แล้วก็มีใบไม้นะครับ ใบไม้ก็ขนาดก็จะเท่าประมาณ ฝ่ามือนะครับ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็สุดท้ายก็จะมีกาวนะครับ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะนำกระดาษ เอ สี่ มาก่อนหนึ่งแผ่น เราจะพับครึ่ง ตามยาวตาม พับครึ่งกระดาษแบบนี้เนาะ เสร็จร้อยก็ คลี่กระดาษออกมาแบบนี้ เราก็จะเอาใบไม้ มาทาบลงไปในครึ่งแรก เพื่อที่จะทำเป็นตัวปลาเนาะ แล้วก็ใช้ดินสอเนี่ย ขีด ตามขอบของ ขอบใบไม้แบบนี้ แบบนี้ เราก็จะได้รูปร่างเป็นลักษณะ วงรีปลายแหลม แล้วก็จะใช้ดินสอ ลากให้เส้นมันคมชัดมากขึ้นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย ครูก็จะให้นักเรียนใช้สีไม้ สี ที่นักเรียนชอบเลย มา เขียน เกล็ดของปลาลงไป ขั้นตอนการระบายสีไม้เนี่ย ครูก็จะมีเทคนิคก็คือ ปลายสีจะต้องแหลมตลอดเวลา ดังนั้นเราก็จะใช้กบเหลาในการเหลาสีตลอดเวลานะครับนักเรียน เขียนเป็น เกล็ดปลาโดยใช้เส้น โค้ง แบบคลื่นอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับนักเรียนจนกว่าจะครบ ทั้งตัวปลาที่เราวาดเนาะ ต่อไปก็เปลี่ยนสี เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตัวปลาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เอากรรไกร ตัด ตามรอยขอบเส้นวงรีปลายแหลมของเราแบบนี้ ในขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยใช้กรรไกรไม่เป็น นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองช่วยใช้กรรไกรในการ ช่วยตัดได้นะครับ เราก็จะได้ ตัวปลาออกมาในลักษณะนี้ เห็นไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเห็นไหมด้านที่ สีขาวๆตรงนี้ครูยังไม่ได้ระบายสีใช่ไหม ครูก็จะให้นักเรียนใช้กรรไกรเนี่ย ตัด ตรงครึ่งหนึ่งของปลาเข้าไปประมาณ สี่เซนติเมตร แบบนี้ มันก็จะแยกออกแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนำกาว จะเป็นกาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวใสก็ได้ นำมา ติด ปลาให้ปลามีลักษณะ เหมือนกรวยแบบนี้เนาะ ก็จะนำกาวมาติดด้านล่างอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ นำตรงปลายสองข้างนี่มาพับติดกัน แบบนี้เราก็จะได้ตัวปลาที่นูนขึ้นมา นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าตรงปลายจะมี ขอบแหลมๆที่เลยออกมาแบบนี้เราก็จะใช้กรรไกร ในการเล็ม ตัดออกไปแบบนี้ ให้หัวปลามีลักษณะมนโค้งแบบนี้ เรียบร้อย เอ๊ะ ถ้าเป็นตัวปลาแล้วเรายังขาดตาปลาไปเนาะเราก็จะวาด ดวงตาของปลา เป็นสีดำกลมๆแบบนี้ สองข้าง เราก็จะได้ตัวปลาแล้วโอเคเราก็จะนำตัวปลาไปพักไว้ มาดูกันที่กระดาษอีกครึ่งหนึ่งที่คุณครูให้พับไปตั้งแต่แรกเนาะ ว่าจะให้นักเรียนเอากรรไกรเนี่ย ตัดกระดาษ อีกครึ่งหนึ่งแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยให้นักเรียน พับกระดาษ ลงมาแบบนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นก็รีดกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ส่วนที่เลยออกมาแบบนี้เราก็ใช้กรรไกร ตัด พอคลี่ออกมาปุ๊บก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ อ่า พอได้แบบนี้แล้ว นักเรียน พับกระดาษ การพับกระดาษนั้นก็คือจะ พับขึ้นข้างบนแบบนี้ ประมาณหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็พับลงข้างล่างอีกหนึ่งเซนติเมตร พับสลับกันไปมาทั้งบนและล่าง แบบนี้ พับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปสุดกระดาษอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้ กระดาษที่พับออกมาเป็นลักษณะนี้ จากนั้นให้เราพับครึ่ง แบบนี้ พอเราคลี่ออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นหางปลาแบบนี้ แต่แบบนี้ยังไม่เสร็จ เราต้องคลี่ออกมาแบบนี้ก่อน พอเรารู้ ว่าเราจะพับยังไงแล้ว เราก็ ใช้สี ในการ ระบายตกแต่งหางปลาของเราให้สวยงาม การระบายสีแบบนี้เราควรจะ ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เด็กๆ พอระบายสีแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ พับตามรอยที่เราพับไว้แต่แรกเนาะ ก็พับครึ่ง เราก็จะได้หางปลาสีสันสวยงามแบบนี้ พอเรามีหางปลาแล้วมีตัวปลาแล้ว ต่อไปเราก็จะมาประกอบ ตัวปลากับหางปลากัน โดยเราจะนำกระดาษ เอ สี่ อีกแผ่นหนึ่ง มาวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะ นำหางปลา และตัวปลามาประกอบกันโดยการทากาวลงไปหางปลาตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาตัวปลามาติด ข้างบนแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราพลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ทากาวตรงหัวปลาตรงนี้ แล้วก็ทากาวตรงหางปลาตรงนี้ เสร็จร้อยนำไป แปะลงบนกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง แบบนี้ เราก็จะได้ตัวปลาที่นูนออกมาเป็นสามมิติแบบนี้ พอได้ตัวปลาปุ๊บ เราก็จะ ใช้สีในการตกแต่งเขียนเพิ่มเติมเนาะ ปลามีหางแล้วมีตัวแล้วแต่ปลายังไม่มีครีบ เราก็วาดครีบปลา แบบนี้ ระบายสีด้วย อีกข้างหนึ่งก็ วาดครีบปลา แล้วก็ระบายสีแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สี ต่างๆในการตกแต่งปลา ปลาเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยวาดเส้น วนแบบนี้ ให้เป็นคลื่นน้ำ วนไปเรื่อยๆ ค่อยๆวนไปทีละนิดทีละนิด สังเกตว่าวง ของเส้นที่เราวงก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปึ๊บ แบบนี้ เราก็จะวาด หลายๆวง ทำไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนจนกว่าจะ ตกแต่งให้เต็มกระดาษให้สวยงามเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ผลงานปลาทองแสนสวยแบบนี้ของเราเนาะ
หลังจากทำงานกันเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ แล้วก็ชั้น ไว้ที่ด้านหลังของชิ้นงานด้วยนะครับ